ต่วน มึงสิทอดเบิดเดือนเป็นบ่
อืม
ทอดไว้รถ
เมียนยังเฮ้ย
อืม ทอดแล้วเอาเข้าไปไว้ ถ้าอยากแล้วก็กิน
เออ
สบายดีพี่น้อง
กิน บริห่วงเลยฮะเขาอยากจะกิน เขาไปต้มไปอะไรให้กินแล้วล่ะ
ต้มกันเลือตะกร้า
อืม
แค่นี้
ตัวมึงทอดกรอบๆแล้วเฮ้ยแบบว่ากินแล้วบ่ต้องอันนั้นเลยเหรอ
กินกันกลางเลยเฮ้ยกินกันกลาง
แม่นบ่บ่แม่นว่า
ซีมเลยนะน้อย
แข็งๆนะมึง
เดี๋ยวนี้ก็บางก็
บ่กรอบกินได้เบิด
บางก็กินกันกลางเลยได้เฉย
อืม
บ่เสีย
มึงเสีย
อ๋อ
เออสู
อืมมันบ่ได้เบิ่งได้มานั่งอยู่หั่นน่ะ
อืมให้ผู้นั่งเลย
มันมันเหนื่อยโกลงมาโลดมาแล้วแล้วมันแห้งทิ้งชื่อบ่มีว่ะ
มันแห้งบ่
อ๋อมาแล้วแล้วมันมันมันเบิ้ลน้ำมันเบิ้ลมันก็แห้งขาวโลด
ไปดูแซงนะ นะ
กูหมายถึงว่าตอนนี้มันแห้งบ่
มีน้ำมันเศร้ามันดูบ่มีน้ำ
น้ำมันมึงเบิ่งเท่าไรหน่วยที่พ่อซิบเลย
ขนาดหน่วยดิบพญานาคเราบ่ได้เครื่องจอก
บ่ในไสอัน
อืม
มะพร้าวเจดามาออกมานะ
เอาเห็ดไปก็
ให้เขาปอก ไอ้เบิร์ดอย่าพา
ออกมาปอกอยู่นอกพี่
อย่าพาผ้าแล้วไปจีบนะ
มาปอกอยู่นอกพี่
ปอกเปลือก
จะแม่นเด้
มันมันจะได้หน่วยมุ่นมันอะไรมั่งบ่มุ่น
มันบ่มุน
อืม
มันบ่พอได้บ่
มันก็บ่ได้เลย
ลองเกลี่ยนเกลี่ยนมันดู
เกียนมึงดูเกียนก่อนเกียนหัวมึงดูสู
อื
เกียนก่อนเกียนหัวงามๆมึงดู
มแดดอะไรหรอ
งามๆน่ะบ่ได้บ่นะ
ฝนสิตกวันที่ยี่สิบเก้าสาธุอย่าตกมาเด้อ
บ่เขาเสียบมันเสียบทั้งก้นได้เอาหัวเนี่ยมันตั้งลง
ตกมาในเรียบร้อยแล้วเด้อนี่พ่ออีแม่เอ้ย
ทางทางอันหัวเนี่ย
พญาแทนเอ้ยอย่าพาวเด้อ
ตัด ทางก้นเขาก็ตัดอันหน่อยๆเขาเสียบทั้งก้นมัน
อืม พอไว้จะก่อนแล้วเนาะ
ก็ไว้ซะก่อน ที่สามสิบจังตก
ทางก้นมันบ่หนา
ตกโลดวันที่สามสิบนะ
พอได้ ถนนไปถนนจะคอไว้ซะก่อนได้
คันสักกะตกมาแต่มื้อแลงน่ะโลดให้มันแล้ว
ให้มันแล้วมันจบ
อืม มื้ออื่นก็ตกได้คะแนนมื้อฮื้ออย่าตก
อืมมันอื่นก็ตกได้มันสิดับ
อืมตกโลด
ตกจนมันถ่วมที่ผูกมันกระบกเองมัน
อืม มื้อฮื้อหยุด
นี่แหละก็หยุด
หาม
หามนะเขาบอกไปนะ
อืม ปล่อยพญาแทนหมดยัง
อืม
ใส่น้ำตาลแล้ว
ยัง
ยังบริเวณน้ำมันสิเป็นชีพเลยยัง บ่ได้พอนึง
เอาลงไป พอโอ้ยมีแต่ขี้ฝุ่น
ขี้มาผ่านี้
ที่พูดเขาหากระกินมันหนึ่งเลย จะกินไว้ว่า
อีกเพ้อห้องก่อน ผ้า
ไปเอาซัมดีมาอ่านตองนะไป ซัมดีอยู่ในนี่ในหนอกนี่แหละ
เดี๋ยวดู
ใช่เฮ้ย ดูสิ
เฮ้ย
ซิมมาดู
เจ้ามันเกิดกับหน้ากับหน้ามันนะเป็นตะหน่ายมาเผามันนะ เจ้ากันหน่อย
โอ้ยเนื้อหวานนะ
อะไรที่เฮ้ย
แน่นอน
เนี่ยมันสะแจะเลย
แบบนี้ เท่ละอืม
อืม
เออต้นน้ำพน้ำลาย ให้แน่ตุเอากระชามพุ่นนะ
โอ้
เฮ้ย
เหยื่อก็บ่เต็มนะเบิดนี่
มวยมวย ไล่กระชามน้อยมาให้แน่ ใส่กระชามมันสูใส่นะ
โอ้ยมันเต็มดอก
เอายามันเฮ้ยจังสูถูกใส่นะมันละง่าย จะใส่น้ำตาลลง มันต้องเต็มเลยผมยังหลายหน่วย
กี่ฝุ่นกับบริยัง กินจนเบิด ส่วนมันคือเห็ดเป็นตะกินแท้ข้าก็มึงเล่นไฮโลอยู่นะเฮ้ย
อืม กูก็บ่มีเฮ้ยบ่มีเหตุเฮ้ยอยู่ว่าจัง
พี่น้องปองปลายข้าก็มานั่งเล่นไฮโลอยู่นะ
มันก็ยังจะควงเนาะมันนั่งอยู่
เสียอย่างเดียวมันบ่ได้รุ่นแล้วว่ะ
มันบ่ได้รุ่นสิบสี่เลย
อืม สัปตายสิบสี่ดูเทมาคืนนี่บ่
อืม
มันมาหกอยู่เมื่อคืนนี่นะ
มันมาหก มันวิ่งเฮ้ยมันวิ่ง
อันตอนนั้นบ่แม่นอัน
มาหกก็บ่ดูได้
มันหมุน
เออมันหมุนไปหมุนมาจะมันเป็นได้
บ่ มักไฮโลนี่มือแม่อยากเสียน่ะ สั่นแนวใดก็ออกคือเก่าแต่ว่า
มือดวงเขาบ่ขึ้นเดือกตก
มือดูเขาบ่ขึ้นเลย
บ่
ส่วน
แต่นั่นน่ะแกล้งทิ่มกับ
ใบไผ่
จะได้แกล้งทิ่ม
ลงไปแล้วนะมันถอดเลย
ทอดมาใส่กินนำ
อืม
บ่เออสิบ
มึง น้ำมันแปดขวดมันสิพ่อที่ถอดปลานะ ปลาลอยโลนะ
ก็จะเอาไหม ผักเอ้ยนอนผักหวานเฮ้ยจีบอลเลยล่ะบอกกระทะบอกเฮ้ย
ในลาบ
อืม
ทอดจนจบ
ทอดจนจบมันบอกแล้วก็เติมน้ำมันเท่านั้นเลย ใช้สิบ่เห็นนั่นใช้สิบ่ไปตะกินมันบ่ได้หมุนเลย
เจสาครตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าเลย
อืม
เมื่อคืนเนี่ยนะแอร์ดับแล้วมันมันหูหูเมื่อก็ได้อากาศมันบ่ได้ร้อนปานใดเดิกมานะ
มันบ่ฮ้อนปานใดเลิกมาน่ะ
กูเข้าไปที่กูร้อน มาเปิดพัดลมเบอร์สองหัว สุดท้ายนะท่าน อ่าท่านนั้นรีโมทแอร์หมดจริงๆพี่ ไปซื้อมาใส่แล้ว พี่นก พี่นกอนันต์ไปยกไอ้ ของอยู่ตรงฝั่งนั้นน่ะ เปิดประตูออกจากฝั่งนั้นน่ะแล้วก็ยก ของไปไว้ในคอกไก่ก่อน ข้างๆคอกไก่ พวกกล่องโฟมนะพวกอะไรในของของในกล่องโฟมนะ ว่าจะได้จีนาแดง น้องสร้างหน้าขาว แม่น้องไข่ดาว ผู้ผู้ผู้ทั้งผู้
จากเลยเองโจม
ทั้งแม่มัน
เองโจมขึ้นต่างแล้วหัวยุ่งยุ่ง
แม่อีแม่ไปซื้อมาหุงซุกบอ
ชุบก็ซื้อรีบก็ซื้อก็ได้เขาจะเอาให้ เขาเจ้าอืมนั่นน่ะรีบเพิ่มรีบก็ได้
ใส่บางนาว ได้มายุ ร้านสาว โอ้ ได้สิบค่ะแล้วใส่น้องเห็นน้องแล้ว บอน้องมิน
อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำ อ้ำ รู้ป่ะ
เป็นโรคขนาดนี้
น้อง
สบายดีพี่น้อง
โหหน้ามันลมผู้ น้ำแข็งอยู่นี่นี่เฮ้ยเห็นยังนะเยอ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 ะ เยอะมึงจัดการมึงเอาน้ำแข็งข้าวเดียวนี่
มาจอบมา
อยากเห็นได้ได้ หือ อยากเห็นได้ได้ แม่อยู่ไหนลูกแม่อยู่ไหน ว่าเป็นระบาดนี่
เป็นเลยเนาะบ่ได้แม่ได้ยินเสียงแม่แล้วมารอบนี้
อ๋อ จากที่มันบ่ปากบ่เว้า ไปก่อนดูไปนำมึงดูฮะ สิให้พาไปใส่
อยากไปเล่น
ใส่สไลเดอร์นะเด้งดึงนะอุ้ยมันฮ้อนลูกมันฮ้อน
อย่าง คือหางต่าง
อุปกรณ์ เฮ้ยในใส่อัน มะพร้าว
อันเด็กนะทางพระ
โอ้ย ผูกเอาไปให้เขาหลอกผูกเขาบ่ได้เฮ็ดหยัง เอามา สร้างน้อย หิวมะพร้าวมานี้
แล้วก็ลงมาแล้ว ลงมาเลย
ยังคือมาปูสาดอยู่พี่อีกแล้วบ่ หื เมื่อวานอย่าลืมไปเก็บเด้อมักเล่นนะเด้อ
เก็บมาแล้วไอ้
ไอ้โน่ไปเก็บไปเลยปู่
สาวจ่อยคนดัง ใต้หนาวมึง เขามายืนกินอยู่นี่บ่
ทำมันขูด
ออกไปเนี่ยโอ้ยหมากันเนี่ย
ไปแล้ว โอ้ย
ปูน
อืม
ได้ดิ
โอ้ย หนาวมึงเอ้ย ปลาตัวแม่นเบิดบ่สู้มักพร้าวนี่
แม่นเบิด
สู้สิกินให้กูให้จิบหายไปเลยแม่นบ่
เอาเมียนมากระบอกยังบ่มีละเอาเมียนมากระบอกเบิด
นั้นสามารถสินาทั้งทั้ง
เอาลงมาโลดบ่มีหรอ
เอาอันคือเอาอันไกลๆตีนหน่อยดู กูขี้เกียจตีนเด้ เอาไว้แล้วสร้างน้อยเด้อปอกเด้อมะพร้าวเด้อ
มา
พากันลอกออกเด้อเด้อ
เฮิงฮะก็เห็น
มาว้าว เราครับได้นะ นางเอก เอ็ม วี อย่างเดียว
สร้างน้อย มันวันรอหาแต่ผู้ชายซั่น
ดู
ของแซ่บกว่ากว่า
มันแซ่บ
อืม
นางเอก เอ็ม วี เอ้ยนี่ได้
หาก็เห็นละ
ไม่ได้คลิปให้กูผิดจากหัวให้เลย อ้าวบ้านนี้ แท็กซี่
บรรยากาศม่วนๆพี่น้อง
มันบ่ทันได้โซ่นมมันนำโซ่นม
โอ้ยมือมือเต้นนะ
สร้างน้อย
ก็เดี๋ยวอันพ่อใหญ่เตี้ยน้ำลายไหลอยู่
เจ้เตือนว่ามันยังบ่ทันโซ่นมว่าซั่น
พ่อใหญ่เตี้ยอันนี้ เออมันใส่เสื้อคล้องกู
เออมันโซ่นม
เต้นแล้วมันเต้นเบิ่มเบิ่ม
อืม
พ่อใหญ่เตี้ยจังว่า
สะอ่อน
อืมสะอ่อน
อืม
มันบ่ทันได้โซ่
ผู้สาวบันไดผู้สาวบันไดอยู่
อืม
อื
วินใส่แต่แตด
มวินแต่แต่แต่เคยเที่ยว
สาธุ
ต่วนมึงแผ่ฮอดซะแหน่
แล้วก็มึงบอกแล้ว
ดองน้ำเขียว
กูน่ะลืมบอกมึงว่าให้บอกไอ้ลี่มันมาเฮ็ดอันเวียกซอยนะ
กูบอกแล้ว
อ้าวแม่นบ่
กูก็ยังบอก
เออ
มาแต่วันที่จะไปเด้อว่าถึง
กูว่าเออ กูลืมบอกมึงว่ากูย่านแต่มึงแผ่แต่แม่เฒ่ามันหั่นเด้ มื้อนี้กูก็เห็นมันอยู่นี่มันกลายมันละเอิ้นใส่กู
กูบอกเมียนะเมียมันเด้
อืม
อยู่กินเด้อว่าวันที่จะไป เฮ้ยเอาบ่เฮ้ยสาคร เป็นบ่เฮ้ย
มันกรอบเลยเฮ้ยหัวมันน่ะกูย่านมันบ่กรอบเด้ต่วน อีกจักหน่อยเป็นหยัง มันมีแต่หัวมันบ่นี่นะ
มีแต่หัวตัวนี้
โอ้ยเจต่วนมีประโยชน์เด้อพี่น้องมื้อนี้ ต้องยกความดีความชอบให้มัน
สบายดีพี่น้อง
บ่เบิ่งเด้อเด้อไล่อันกายอันเด้งดึงเด้อฮาน่ะ
ไปเลย
บักวาดนะ
ตกลงหันจ้า
ตกลงหาอีจ้า ตาคอนได้แบบใหม่เฮ้ยเฮ้ยมันขักระบาดมันชอบมันก็บอกมีติดมีเติร์ด
โอ้ยเตรียมทอดแล้วนะต่วน มาเอิ่นนะ
กูเนี่ยเลยเฮ้ย
สิบสี่ไปน้ำทอดไปพร้อม
มาลาคู่คุณเอามาทอด จะนอนรับน้ำกัน
คือบ่ไปเล่นน้ำเอื้อย ตลาดมานะเฮ็ดอยู่ ฮันนาเอื้อหลัด
เบิดแล้ว
ข่าวเด้อข่าวเด้อ ใช้ผ่าอีโต้นะ ผ่าซอยกัน
น้ำมันเบิด
ผ่าเบิดไปแล้วน่ะเทวมันน่ะสิผ่าหยัง
พี่น้องเอ้ยจัดงานน้อยๆจัดงานน้อยๆหากว่า
บ่ได้ผ้าได้นี่นะ
ปอกขาวเลยคือ
ต่วน จัดงานน้อยๆหากว่าเฮ็ดเริ่มเฮ็ดกินตั้งแต่มื้อวาน
จัดงาน
สี่มื้อสี่คืน
สามคืน
กินสามมื้อสามคืนไปเลย
สี่
สี่แล้ว สี่แล้วเนาะ
คืนที่สองมื้อแรกนี่
อืม
มื้ออื่นคืนที่สาม
ที่สี่เป็นมือบุญ
มื้อ
กินไปเรื่อย
มึงบ่ได้นอนจะคืนละต่วน
ๆห่วย กูบนนอน แจกเขาอัน ลูกพญาเลิน
ปาโต
รั่วมาวัน พ่อมากันดาว
อืม
รั่วมาผีจะทื่อดื้อขึ้นแล้วไปเลยแล้ว
อืม มึงเล่นไฮโลต่วนมึงบ่ได้เฮ็ดเวียกแต่หนาวมึง
ตายกับข้างเลี้ยง
<laughs> อิ๊ว
สะใจไปเลยแล้วกับแบบมันเป็นใหญ่
เออ ตาเอ๋ จิแหน่จิแหน่มาเนาะ บอก
กินมะพร้าว
หอยนี่
กินมะพร้าว
หืม หอย
กินปืน
ใช่ พี่พี่มากินน้ำลุงกี้พี่ ลุงกี้
มาค่อยโอมเลยมา มา <laughs> มา
โอ้ย โอ้ โอ้ย มาแขวเจิงเอ้ย ลูกผู้ไอ้บาดเราดูผม
จะกินปืน
นั่นคือตองกัน โอ้ย
ขี้ฝุ่น
น้ำท่อมซอง
กินได้ไหมลุง
เอาว่านี่ ก็จะกินไปเลยเอาว่านี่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 
จอย จอยสั่งน้ำกระท่อมมาต้มนะแม่มึงอยากนะ
ให้กินบ่
เฮ้ยสร้างอะไรไม่เฮ้ย
ฮะกินนะ
บอย สั่งนะแม่พอมันให้สั่งนะซู
เออ
น้ำกระท่อมนะเอาซองสุดไปเลย
จะใช้
สั่งมาโลดนะครับมาเก็บเงินเลย ให้เขามาส่งเด้อ
ซองสุดไปเลยเด้อ
สองสูตรบ่พอดอก
สี่สุดไปเลย
มีอยู่ใบนะ
เฮ้ย
กินบ่เนี่ย
บ่มีแล้วเนาะบ่โป่ง
กินบ่
บักน้องกูว่าสี่สุดไปเลยมันเรียก
กินบ่ป่า
มาเก็บเงินนี่นั่น
ฮัลโหลว่าแม่นยังอยู่ในนี้นะ
หัวหน้าใหญ่กู
กินได้อยู่บ่
น้ำกระท่อมมันให้
กินยัง
ยัง
สั่งสี่สุดมาเลยมัน
ได้นะ
มะพร้าว
ว่า
อืมได้อยู่ คิดว่ามันจะบ่มีหน้า
เอาสิเทมือมาหา
ไปเอาแตะใบมันเอาสุด
มาหามะพร้าว
อ้าวเอาบัตรสุดเด้อบ่ให้เอาแต่ใบ
อืม น้ำมะพร้าวน้ำยา
ผู้ใดอยากกินมะพร้าวก็มาหาผู้บ่าวทางนี้เด้อเจดาว มะพร้าวพอดีขาว
มามันให้เอามา
เฮ้ยโตสิกินหยังเฮ้ย โตสิกินหยัง
เอาลงในใส่บ่ในนี่นะบ่
ได้ยินว่าสุดๆแล้วว่ะ
อันนี้นะบ่
ผู้หน้าโตคือบ่ขาวน้ำขาวผู้
บอลมาสอง มากันนะบ่าว
บ่ทันได้กินข้าวบ่
ของเฮาสองต้นในเฮือน
มากันนะบ่าวหัง
ไปเอาที่เข่าไปเอาที่เข่า
ไหน มันก็บ่เป็นนะ
บ่ได้กินเกี้ยกันนะบ่าวนะ
เออเออมาเอา
ผู้ผู้ไปกินอยู่ผู้ไปกินอยู่ผู้
มาเอานี่มาเอาจานไปใส่เอานี่
บ่กินไปเลย
เอาจานมาใส่เอาแล้วก็เอา
ถ้าให้กินน้ำเนี่ยเด้อมะพร้าว
แต่งไปที่โลด กันเองโลด
อันไผมาแต่หัว
น้ำ
กินน้ำมะพร้าว
น้ำให้รุ่นกินน้ำแน่ น้ำ
มาค่อยอุ้มนะมะ
ให้รุ่นกินน้ำ
นี่ค่อยอุ้มนะนี่เอียขี่ติดมือ
ป้านั่นนั่น
เอีย
ให้รุ่นกินน้ำ
ป้านั่นนั่นไอ้บ่ไอ้นี่เพิ่นว่าผู้ใดสิทอดมาเด้อมาทอดเพิ่นว่า
นี่ขี่ติดมือค่อยดิ เอีย เอีย
บ่มือเพิ่นคือเก่า
บอกลุงไปล้างอันนี้
สิเบิร์ดแล้วเนี่ย
อ่านมือ
มือลุงตีเป็นหยัง
ล้างมือเด้อ
มือเนื้อบอกลุงไปล้างมือ
ล้างมือเด้อดุน เฮามักแล้ว
รุ่นล้านมือเด้อ
มักแล้วเฮาใส่อันนั่นใด
ล้างมือเด้อ
ดุน
แต่ว่าโห้ยลงซื่อๆบ่ไอ้มี
ผู้ผู้ไอ้มัดนะมึงนะผม
บ่ได้ใส่น้ำอยู่บ่ โห้ยใส่ซื่อๆโลด
มันสิได้บ่บ่โอบลายเนี่ยพอดีมันกรอบบ่ให้มันติดกระทะเจอ
มันจะเข้มหน่อยหนึ่งเนาะ
ถ้าเฮาใส่น้ำมันสิเป็นคือกระทอดมันบ่
อืม ตัวลุ่มเนี่ยบ่เค็มตัวเทิงนี่มันแช่น้ำพอเค็ม
พอจะกินกับข้าวไหม เนี่ย
มึงเอาที่เค็มๆ
พอจะกินกับข้าว
กินตัวใด
กินกับข้าว บอกให้กินแบบนี้แบบนั้น
พระเจ้าให้เฮามาขอบอกข้าว
เอาผ้านะผ้ากินโลด
เออ
มันบ่ได้มีผ้าใด
ตัวไทยบ่ดาวแล้วสิเลือกใส่กล่องบุญนั่น
ก็ได้ว่า
พระเจ้าให้เฮามาขอหมักข้าว สบายดีเด้อพี่น้อง
ใส่กล่องบุญแปดลูก
เลือกไปแล้ว
นะ เลือกเอาแล้ว
ถ้าเขาเลือกอย่างสองสี่หกแปดเอาแปดลูก
เมื่อมาไปหน่อย
เลือกไปไหว้แล้วอันตัวที่ไปใส่กองบุญนะ
ไป ไปไหน
เลิศแน่
เลือกเอาเลือกเอาแล้วเอาไป
เลือกหน่วย กลมๆใหญ่ๆแล้วเออได้อยู่ เอาไปแปดลูก
โอ๊ย
เอาบาทนี่คือลมแท้แปลกเนาะอันนี้
สู้ก็มาเป็นอย่างนี้เนาะ
แล้วคือคุณไงปุ่ม
มีจริงๆเหมือนมาล้มมาบาทเดียวนี้
ไปไม่น้อง
มันเป็นคืองานชาวไผ่แต่แนวนี้แหละ หนาวกับหนาวลมกับลม
พายุฤดูร้อนนะระวังเด้อ
ย่านเป็นระยะเลยนะ
แล้วใส่น้ำมันน่ะที่เขาตองนะ
เจ๊บักเดือน
เบิดตัวเด็กเขาหิเบิดน้ำมันน้อยเดียวนั่นเบิดแล้ว
นี่ตัวนี้บ่นี่
อืม
อยากกินแต่น้ำมันนั่นแหละ
จะสะบัดกองค่ะ
มัน
เมื่อคืนนี่เขาเล็กหน่อยตบนะแซ่บแซ่บ
เอาไปให้เรากินกิน ขายหนาเรา
พูดไปผ้าไหม้พูดนั่นนั่นนั่น อันนี้แม่นเบิดเนี่ย
เราบอกห้าเราก็เอาหนักเผากินให้เรา
ข้าวจะได้หน่วยหนึ่งบริพ่อเครื่องแก้ว
เป็นชีพหมากได้นี่นะน้ำบักข้าว
เบิดอะไรเบิดต่อมันอยู่ตันจ้ะ
บอกว่างบนนะ
เมื่อมันเก็บไปขยะ
กินโลกพักกินโลก
เมื่อมันเก็บไปขยะ
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสำนีสก่อนพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นี่ใช่ไหม
เฮ้ยมัน